สวัสดีครับ วันนี้กับผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2560 นะครับ เดือนนี้ชาวราศีเมษเป็นเดือนที่ค่อนข้างเครียดนะครับนะจากภาพดวงดาวที่ปรากฏนะครับช่วงวันที่ 1 เมษายน ช่วงวันที่ 15 เมษายน แล้วก็ช่วงวันที่ 30 เมษายน 2560 นะครับ นะจากดวงดาวแล้วจะบอกว่าเดือนนี้จะค่อนข้างเครียดเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานนะครับ จะขอความช่วยเหลือจากใครได้ยากไปหน่อยนะในเดือนนี้ผู้ใหญ่จะมองไม่ดีเข้าหาผู้ใหญ่ยาก ความสำเร็จในด้านการงานมีค่อนข้างน้อย สิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้จะเกิดปัญหาให้ต้องแก้ไขอย่าปล่อยให้เป็นปัญหาไปถึงปลายเดือนจะแก้ไขยากเพราะเดือนนี้ ดวงดาวบอกว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะครับถึงจะผ่านพ้นไปได้ ดังพุทธองค์ว่าไว้นะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ การเงินมีรายจ่ายที่ค่อนข้างมากนะครับถึงแม้เราจะไม่อยากจ่ายก็จะมีรายจ่ายให้ต้องออกจากกระเป๋านะครับเดือนนี้ควรนั่งสมาธิบ่อยๆอารมณ์จะขุ่นมัวได้ง่ายนะครับ ยิ่งท่านใดที่มี ลูกน้องหรือมีลูกมีบุตรมีบริวารนะครับ นะ ต้องระวังบุตรบริวารจะสร้างปัญหานะครับให้ต้อง ขุ่นเคืองใจนะครับ ความรักนะครับหากมีคู่อยู่แล้วควรหาโอกาสคุยกันบ่อยๆระวังทางด้านอารมณ์ที่แปรปรวนจะนำมาซึ่งปัญหาให้กระทบกับความสัมพันธ์ได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษ ควรที่จะ ปล่อยปลาตามกำลังวันเกิดนะครับและอุทิศกุศลให้กับเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเสริมดวงนะครับ หลักๆแล้วชาวราศีเมษในเดือนเมษายนก็มีเพียงแค่นี้ กับผมก็ขอสวัสดีครับ